ร้านขายอุปกรณ์และปลานะครับ ไอ้อย่างเงี้ย เอาไปขายแล้วเราได้นะ
กดไปดิ
ซูโด
ซื้อไปดิ
1 กิโล ต้องยี่ห้อนี้ด้วยนะ พวกอุปกรณ์
ซื้อหนังสือกลับไปดีกว่า
อควาลิสตา
เดินเล็กเดินน้อย เครื่องเล็กดี
ตัวแบคทีเรียตัวนี้ก็ดี ยี่ห้อนี้ครับ
ซิท่าเคยเหมือนเคยเห็นคนนำเข้าไปขายอยู่ปะ
ใช่ มีครับ อันนี้คาร์บอนในรูปแบบ
อืม
เหล็ก
เออเปลี่ยนเลยใช่ไหมซื้อเปลี่ยนทั้ง
ใช่ ใช่ครับ
ทิ้งเลยอ่ะ
ทิ้งเลยครับ
อืม
วันนี้อาหารเฮดากะ ของฮิคาริ
สะดวกดีเนาะ ซื้อลิงโกะกดเลย
อุปกรณ์ ADA อันนี้คืออะไรอะ Cotton Black
หมึก
อุปกรณ์ ADA นี่ก็อุปกรณ์ ADA ทั้งหมดนะครับ
พักมาเรียงใส่ตู้นี่มันดูไม่สวยเลยไม่รู้
มีสิของจริง หนังสือ
อืม
มีเกือบครบเลย นี่คือที่สุดของคนเก็บหนังสือเพราะว่า สามารถ เรียงได้เป็น ครบเลย เอ้ย ADA อันนี้อะไรเอ่ย
คอมประตู
อ๋อจุบยางของซูโด กาวทาหิน
เนี่ยคอมประดัวพี่ว่าอย่างเงี้ยคลาสสิกกว่า
โนพานาเรีย หลายอย่างคุ้นเคย โนพานาเรีย เอ๊ะ อันนี้คืออะไร ตัวรูปมันคืออะไรฝุ่น เนี่ย
ไม่รู้เอาไปทำอะไร
ก็ใช่ อันนี้ก็ดี นี่ตัวนี้โคตรดี
เนี่ยยี่ห้อเนี้ยขายบ่อยเห็นขายเยอะ โซนากะ
ตัวนี้โคตรดี
ยาเหลืองเหรอ
ใช่ของ JPD
อืม
ในไทยขายไม่ได้ อันนี้ดีมาก
อืม
พวกเนี้ยดี อ๋อนี่พวกอุปกรณ์ที่เป็นแบบตะข่าย
ไม่ขี้เกียจก็ยื่นกลับไป
มียี่ห้อแนะนำไหมครับถ้วยซอส
ยี่ห้อนี้แหละครับ
อ๋อ ดีไงครับ
แต่มันจะมีหลายแบบ ก็ดูดิ
ไม่มี Made in Thailand ครับ
ก็ดูสิทำมันหมด ยี่ห้อตะกบค่อยครับดี
อ๋อ
ส่งมาขายญี่ปุ่นอยู่เหมือนกัน
ต้องตีแบรนด์ตรงด้ามมันอะทำเป็น ตัวจี้อะ
แต่ค่อยซอกก็ดีค่อยซอกก็ซื้อไปเถอะ
อืม
อีด้ามยาวก็ดี
ด้ามยาวทำไมดูของจีนจังเลยอันเนี้ย
ของจีนมันทำเหมือนของญี่ปุ่น ซื้อไปเถอะใช้ดี
เอ้เนี่ย ไอเนี่ย ชอบ
ถ้าไม่ขี้เกียจขนก็ซื้อไป
กีฮาม โอ้ ของดัวคว่าอันนี้เป็นแบรนด์ลูกของ
ไอ้ปั๊มที่วันนั้นซื้อไปอ่ะ
ADA
ไอ้ตัว
โอ้ อาหารตาแพะ ฮิคาริ โปรตีน 18% ตัวนี้ 50% น่าลองนะ ไม่รู้จะหอมเปล่า นี่คืออะไร คืออะไรไม่รู้ คืออะไรก็ไม่รู้ ตู้ QADA อันนี้เป็นกระจกแบบ LED กระจกแบบใสพิเศษโดยกระจกปกติมันจะเป็นสีเขียวนี้ใช่ไหม แต่เนี้ยกระจกเนี้ยมันจะเป็นสีขาว
ซื้อไป
ไม่ใช่
คงอยู่ข้างหน้า
Royal Band คืออะไรอ่ะ อุ้ยนี่ มียางขายด้วยนะครับ ส่วนเล็กน้อย นี่คืออะไรอ่ะ งานแข่งเหรอจริงจังเหรอ26 เดือน 5เดือนที่แล้ว
เมดากะ โชว่า
すいません。スーパーベビーゴールドがある。今ね。
あそこ、この前ほら、20キロ頼んだでしょ。あれ、これは上がっていくらぐらいになるでしょうね。一袋。
อาหารปลาแพะ ตัวนี้ก็ดีนะครับ
え
ในไทยมีขาย
20キロ、これ、頼んで、こっち頼んで、3年前ぐらいに買ったなって。
うん。一回、
2回ほど買ってるわ。
うん、
โอ้
見てみないとわかんないね。
อืม
調べてみないとわかんない。
ดีไซน์น่ารักจัง
調べてみた。
餌みんながってるなんかね。
ん
餌みんながってるなんか。
หิน สำหรับสายบันแทนน่าจะชอบ สวยนะเนี่ย เท่าไหร่500 เยนเอง น่าจะ2 โล ของยาญี่ปุ่นนะครับมาลาไค เป็นเจที่ดีอันเนี้ยโคตรดี
ไม่คนเดียวมีเบอร์
นี่
เดี๋ยวจะไปเพาะเหรอ
ลูกค้าต้องการ เวลาเขาไล่ไข่ จริงๆเขาหาซื้อกัน
เอาไปทิ้ง แพงไร้สาระ
เชี่ย14,000น่าจะเส้นละด้วยนะ
ของญี่ปุ่นไม่มีของถูก
จริงเหรอ
ทั้งไข่เลยเนี่ยไม่ถ้าเผื่อใครอยากได้เดี๋ยวเราก็ตัดให้ได้
PSB หัวเชื้อนะครับ อันนี้คนที่เลี้ยงเมดากะ จะชอบใช้กัน
พอแต่พี่หนุ่มได้ใช้นะ ยังไม่ได้ออกกล้องได้ นี่
ที่นี่เขาใช้
อืม
ตัวแมนนวล ในการตวงเกลือ
วัดเกลือ แต่มันคือวิธีที่วัดที่ถูกที่สุดถูกต้องที่สุดวัดความถ่วงจำเพาะแม่น
แม่นเหรอครับ แล้วเดี๋ยวนะ เหมือนกับเราใช้3อย่างเงี้ย3มันคือเท่าไหร่ 0.3 หรือ 3
ศูนย์จุดถ้าจำไม่ผิดคือ0.3
พี่ก็มีนะพี่ไม่เคยใช้เลย
อ่า ผมแค่รู้สึกว่ามันแม่นจริงเหรอ
เพราะว่ามันคือการวัด direct การวัด conductivity คือการวัด
อืม
indirect
ครับ
วัดการนำไฟฟ้าเพราะว่ามันคือความถ่วงจำเพาะ
อืม
มันคือความหนาแน่นแน่นมากมันก็ดันขึ้นแน่นน้อยมันก็ปล่อยลงอันนี้วัดตรง
ครับ
แม่นที่สุดแล้วอีกอันหนึงก็คือที่ลอยต้องแดงต้องแดง
floating fitness ก็คืออันนี้คือไม่จม
แต่นั้นดูยาก
เออ
น้ำดีฮะ
ใช่
เออว่ะ
อันนี้สวยนะ
เดี๋ยวผมขายต่อ
ใช่
มีลายปลาคาร์ฟไหมกับปลา
เออ
เหมือนว่าจะเป็นอันนี้เลยแหละ
กับปลา
เติมน้ำเข้าไปข้างบนอย่างนี้เหรอ
ใช่ จุ่มไปเลยครับ แล้วก็น้ำมันจะล้นออกด้านข้าง มันก็จะวัดได้เลย
อืม มันวัดง่ายดีนะ
ก็เพราะมันง่ายก็เลยรู้สึกว่าไม่แม่น
ไม่มีวันถังหรอกแล้วก็อันเนี้ยคืออันที่แม่นที่สุด
ตัวเนี้ยหน้าที่มันคือ ไม่ให้น้ำกระเพื่อมแล้วกระเด็นแค่นั้นแหละ
อ่าใช่ก็คือเติมออกซิเจนนั่นแหละให้น้ำโดยที่ไม่ให้น้ำอื่นกระเพื่อม
ใช่ กระเพื่อม ใช่
เออไอเดียดีว่ะ
ของเล่น จริงๆอันนี้มันจะหมุน
อืม เห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม้น้ำก็ ช้าๆดีนะ
ใช่ EDA ทุกอย่าง
เออ
นี่ตู้ วิวาเลียมเป็นพวก
อืม
อะไรนะเขาเรียก เป็นไม้บ้านเราอ่ะ
อืมคือไอ้ตู้อันเนี้ยพี่ว่ามัน เลอะเทอะมันไม่สวย ถ้าตู้ไม้น้ำไปเลยอ่ะมันสวย
ต้องจัดดีๆ เนี่ยพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้ขายได้อันนั้นเขาเรียกบีโกเนียใช่
อืม
อืม อย่างเงี้ยอันเนี้ยบ้านเราเริ่มแบบชอบมากขึ้น
อืม
ตู้วิวาเลียม อันเนี้ยตระกูลบีโกเนีย
ไม้ที่นี่เหรอ
บีโกเนียมีทั่วโลกครับ อันนี้คือพานาเรีย
ยี่ตัวเบลเลอร์เลย
ใช่พานาเรียเวลาเราจะกำจัดเราต้อง ดูดมันออกแบบที่เราดูดลูกปลาเมื่อกี้ไม่งั้นมัน
อ่า ตัดครึ่งแล้วมันงอก
ใช่
มีคำถามปลานี้
ครับ ผมจะตีพี่หนุ่ม คนแรก มันเป็นปลาจากอินโดนีเซียที่ร้านเรามีขายอยู่ตลอดเวลา นี่คือซิวฟ้า
แต่มันไม่ได้สีอย่างนี้ <laughs> ที่ร้านนี้คือตอนมันโตใช่ไหม
ใช่มันต้อง
ที่ข้างล่างมันแดงน่ารักมากเลยอ่ะ
ละ ใช่ ลองเอาแฟลชส่องดูเลยครับมันจะแบบ
เออ
ฟ้าฟ้า ประเด็นคือที่เราไม่เห็นในร้านเราเพราะว่าร้านเรา
หมด
หมด หมดก่อนที่มันจะเริ่มสวย
เออ
ครับ
ไม่เคยเห็นจริง
ซิลตัวเนี้ยจริงๆจะมีสีฟ้ามีสีแดงสีเหลือง
ๆเฮ้ยโคตรสวยเลยอะ
สีเขียว
แล้วมันเท่ตรงที่ไอ้แดงข้างล่างมันเนี่ยมันแบบ ยูนิคมากเลยอะ
ใช่เป็นปลาที่พักยาก
อืม แล้วเนี่ย
อันนี้มอสพีเลีย
นี่เนี่ย
ตัวนี้คือ White Clown ในเวอร์ชันโก
สวยดี
ครับ
เห็นไหม
ร้านผม มีตัวธรรมดาและหางยาว
เออ
ตัวนี้ซิลหางกรรไกรนี่ของไทย
ไวท์คราว
อ่ะอันเนี้ยตัวธรรมดาของ White Clown
อ๋อเออรู้ว่าเชฟมันดูคุ้นตา
ตัวธรรมดาของ White Clown
โอ้โหไม่ใช่ฮีเตอร์ขนาดฮีเตอร์มันยังดูดีเลย
ไหนครับพีเตอร์
อืม
อ๋อ
ราคาเขาร่วงไป700 เยน
ใช่ ฮีเตอร์นี้ฮีเตอร์โบราณฮีเตอร์แบบเซรามิก ไม่ใช่แก้ว
อะไร อืม
สนใจไหมครับเลดบี
เล็กดี มันจะใหญ่กว่านี้ไหม
ไม่ครับเป็นกุ้งแคระ ไซส์ก็เป็นไซส์นี้
แล้วก็เลี้ยงไว้อย่างนี้เลยนะ
จริงๆอันเนี้ยไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่จริงๆก็แบบเนี้ยใส่ดินใส่อะไร
นี่ไง อยู่ได้นานแค่ไหน
เป็นกุ้งเล็ดบี มันออกลูกเรื่อยๆครับ
วิธีการเลี้ยงกุ้งเล็บดีคือทุกอย่างเริ่มต้นจากศูนย์ ใช้น้ำ RO แล้วเติมทุกอย่างที่ต้องการลงไป ทุกอย่างที่ต้องการคืออะไร
ใช่ แร่ธาตุ
ดิน ดินแร่ธาตุ เติมแต่ปลาได้ไหม ไม่ได้ถ้าใส่ปลามันจะไม่ออกมาเดินอย่างนี้กลัว
ใช่
กลัว
จะมีแค่ปลาบางชนิดที่เลี้ยงได้
ซึ่งถ้าทำทุกอย่างตามสูตรมันก็จะออกลูกออกหลานเต็มตู้
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าแต่ถ้าหลงเป็น
ไม่นะ
เป็นวิธีคิดของ ญี่ปุ่นเขาด้วยนะ
ใช่
ไม่ถ้ามันโตขึ้นมาขนาดนี้ แค่นี้เลย
โอ้โรเลโตเอนซิ
น้ำเย็นน้ำ RO
เทคโนเตต้า
เติมแร่ธาตุ control ทุกอย่างแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะไปตามมันเป็นกุ้งที่ไม่มีธรรมชาติ
ดูอะไรเลี้ยงอยู่
ใช่เกิดจากการเพาะพันธุ์
ที่ญี่ปุ่น
ใช่ เพราะที่นี่มีทูคาโน่เลย
มันกระโดดได้ด้วยใช่ไหมเพราะว่า
เดิน
มันผมเคย
กิน
น้องเคยเลี้ยงมันก็เดินออกมาข้างนอก
เออ เป็น
ที่นี่ก็มีปลาแบบ ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันนะอย่างเช่นแบบอามาผ้าอย่างเงี้ย
อืม
ที่อื่นจะไม่ได้ไม่เห็นหรอก
แต่มันถ้ามันตัวใหญ่นะพี่
เนี่ยครับอามาผ้านี่ก็ใหญ่ละ
อืม
อามาผ้าเอ็นซิทูคาโน่ยังมีเลย อืมก็แปลกดี
มีปลาอะไรที่มันปลาพื้นถิ่นที่นี่บ้างจะได้เอาไปขาย
ยัง ยังไม่เห็นเลย